สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เมืองไทย360องศานะครับซึ่งอยู่ใน MGR หรือว่า Manager Online ประจำวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับให้ชื่อว่า 10 พฤศจิกายนวันชี้ชะตาเศรษฐารอดหรือไม่รอด เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สำหรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ย เศรษฐาคงรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยเหมือนกันนะครับกับวันสองวันที่กำลังจะมาถึงนี้เพราะว่า อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ สำหรับอนาคตทางการเมืองของเศรษฐาก็เป็นไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่จะต้องจับตามองคือวันที่ 10 พฤศจิกายนซึ่งอาจจะเป็นวันชี้ขาดเลยก็ว่าได้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าในวันดังกล่าวเนี่ย จะเป็นวันตามกำหนดการที่นายเศรษฐาทวีสินจะต้องมีการแถลงรายละเอียดโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต หรือที่เราเรียกกันว่าเงินดิจิตอลนะครับซึ่งในวันนั้นน่าจะต้องรู้แล้วล่ะครับ ว่าเงินที่จะนำมาใช้ในโครงการเนี่ยเอามาจากไหน หลังจากที่ไม่มีความชัดเจนจนมีการคาดเดากันไปต่างๆนานานะครับเดากันมาตั้งหลายเดือนแล้วอย่างน้อยก็ช่วง2เดือนที่เศรษฐาเนี่ยเป็นรัฐบาล สำหรับโครงการแจกเงินดิจิตัล 10,000 บาทให้กับคนไทยที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปทุกคนโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ความจนความรวย โครงการนี้คาดว่าจะใช้ กับคนทั้งหมด 56 ล้านคนแล้วก็ใช้เงินงบประมาณราวๆ 560,000 ล้านบาท เงินจำนวนนี้เนี่ยมหาศาลเลยนะครับ มหาศาลจนเกิดคำถามว่ารัฐบาลจะไปเอาเงินจากไหนมาแจกครับ เนื่องจากตอนที่หาเสียงเนี่ยทั้งตัวนายกรัฐมนตรี และก็พรรคเพื่อไทยก็ประกาศว่าไม่กู้ไม่ก่อหนี้หรือสร้างภาระหนี้สาธารณะพูดไว้อย่างนี้นะครับ แม้จะมีการดักคอเอาไว้บอกว่าจะเป็นการกู้ทางอ้อมผ่านทางธนาคารออมสินหรือเปล่า แต่ในที่สุดเนี่ยมันก็ไปไม่ได้เพราะติดปัญหาเรื่องข้อกฎหมายห้ามการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ของธนาคาร หรือถ้าหากว่าให้ทำได้เนี่ยก็คงได้แบบไม่เต็มจำนวนนะครับคือไม่ถึง 500,000 ล้านแน่นอนได้แค่ราวๆสักแสนล้านบาทเท่านั้นแหละครับ จนล่าสุดเนี่ยมีการฟันธงบอกว่าจะมีการใช้เงินงบประมาณประเภทตั้งงบผูกพันเอาไว้ไม่2ปีก็4ปีจะมีการแบ่งจ่ายแบบ2งวดหรือไม่ก็4งวดอะไรประมาณนี้ รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร ซึ่งเคยเป็นกรรมาธิการงบประมาณได้โพสต์ข้อความใน Facebook บอกว่าอย่างนี้ครับ โครงการแจกเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับถ้าหากว่าใช้เงินจำนวน 130,000 ล้านบาทแจกเป็นเงินดิจิตอลในปี 67 แท้จริงแล้วเนี่ยมันคือการกู้เงินมาจำนวน 100,000 ล้านแล้วก็มาจากประมาณการรายได้อีก 30,000 ล้านนะครับ ข่าวที่บอกว่าเงินดิจิตอล 560,000 ล้านบาทที่มีข่าวว่าจะตั้งเป็นงบประมาณแผ่นดินแบบผูกพัน 4 ปีหาร 4 เนี่ย ก็จะเท่ากับ ปีละ 140,000 ล้าน ปรับลดจำนวนคนลงไปเล็กน้อยอาจจะตกอยู่ที่ปีละ 130,000 ล้านบาทตัวเลขนี้มันจะตรงกับยอดที่คณะรัฐมนตรีเศรษฐาอนุมัติตามแผนการคลังระยะปานกลางซึ่งเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 กันยายนพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ 130,000 ล้าน ในแผนดังกล่าวเนี่ย จะใช้เป็นกรอบในการตั้งวงเงินงบประมาณประจำปีที่ 3 หรือปีที่ 4 จากนี้ไป จะมีการเพิ่มวงเงินงบประมาณในปี 67 จาก 3,350,000 ล้านบาทเพิ่มเป็น 3,480,000 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นไป 130,000 ล้านบาท ก็นี่แหละครับมาจากการกู้ 100,000 ล้านแล้วก็มาจากการประมาณรายได้อีก 30,000 ล้าน พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยเท่ากับ ความพยายามหาเงินโดยให้ทบทวนรายการใช้จ่ายงบประมาณของทุกส่วนราชการ อย่างเช่นจะรีดไขมันส่วนเกินจะซื้ออาวุธเท่าที่จำเป็นหรือไม่ก็ประหยัดรายจ่ายซึ่งเป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือยนะครับซึ่งนั่นเนี่ยแปลว่าไม่มีเงินเพิ่มเข้ามาแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะไม่มีใครเขายอมให้ เพราะฉะนั้นในทางออกที่ดูดีและพอจะให้เห็นฝีมือบ้างเนี่ย คือการทำให้งบประมาณผูกพันซะอาจจะแค่2ปีคือปี67กับปี68ปีละ 260,000 ล้านบาท เท่ากับว่าจะต้องแจกกัน2งวดงวดละ 5,000 บาทเพราะเท่ากับมีแหล่งที่มาของเงินที่มาจากการประหยัดรายจ่ายเพิ่มรายได้ไม่ใช่เอาแต่กู้เป็นหลักนะครับแจก4ปี คนละ 2,500 บาทแค่ลมพัดเอื่อยๆเท่านั้นแหละครับแจก2ปีคนละ 5,000 บาทเนี่ยลมมันแรงขึ้นมาบ้าง แม้จะยังไม่ถึงขั้นเป็นพายุหมุน ห้าม ไม่ให้แจกเขาก็ไม่ฟังขอเอาเป็นว่าขอให้แจกแบบมีฝีมือบ้างกันแล้วกันนะครับอย่าให้คนเนี่ยเขาพูดว่าคิดใหญ่ทำเป็นแต่ทำได้แค่นี้เองเลยครับอย่าให้พูดอย่างนั้นเลย นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมืองไทย360องศาบอกว่า ไม่ว่าจะแจกแบบไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเอาเงินมาจากไหนก็แล้วแต่ จะกู้หรือไม่กู้ก็แล้วแต่ วันที่10พฤศจิกายนนี้รู้เรื่องครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลหัวละ10,000 บาทเนี่ยถือเป็นนโยบายที่เรียกว่าเรือธงของรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยรัฐบาลที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีถือเป็นนโยบายหลักซึ่งประชาชนเนี่ยตั้งตารออยู่แต่ที่ผ่านมามันไม่มีความชัดเจนสักเรื่องเดียว โดยเฉพาะเรื่องที่มาของเงินเนี่ยถามใครก็ได้แต่อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งเท่านั้นแหละครับ แม้แต่คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายนี้ที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนั่งเป็นประธานอยู่ ยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเดิมเนี่ยมีกำหนดประชุมของคณะกรรมการชุดใหญ่ ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานก็ถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะครับจนล่าสุดมีกำหนดจะประชุมกันวันที่10พฤศจิกายนนี้แล้วนายเศรษฐาจะเป็นคนแถลงด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ มีผลสำรวจที่ออกมาปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่สนับสนุนให้มีการแจกแบบทั่วหน้านะครับไม่ต้องไปแยกหรอกครับคนรวยคนจน ซึ่งก็เลยกลายเป็นแรงกดดันกลับเข้าหารัฐบาลอีกครั้งหนึ่งเพราะถ้าหากว่าแจกทุกคนตามที่เคยหาเสียงเอาไว้เนี่ยนั่นแปลว่าเงินต้อง 560,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าแล้วจะเอาเงินมาจากที่ไหนมันก็กลับสู่ปัญหาเดิมนี่แหละครับ ทำให้เวลานี้เนี่ยทุกฝ่ายทั้งฝ่ายที่คัดค้านและก็ฝ่ายที่สนับสนุนโครงการ ต่างก็เฝ้ารอกันแล้วครับว่าในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ นายกรัฐมนตรี จะแถลงออกมาแบบไหน จะมีความชัดเจนหรือไม่ แล้วถ้าหากไม่ชัดเจนหรือไม่มีความคืบหน้าในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องหลักๆเช่นที่มาของเงินจะต้องใช้งบประมาณจำนวนเท่าไหร่จะต้องแจกแบบรวดเดียวหรือว่าแบ่งจ่ายเป็นงวดๆรวมถึงจะใช้แอปแบบไหนแจกเมื่อไหร่ทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีคำตอบที่ชัดเจนนะครับถ้าหากว่าไม่เคลียร์ก็รับรองได้เหมือนกันนะครับว่านายเศรษฐากับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเละแน่ครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อถึงตอนนั้น ถ้าหากไม่เคลียร์ นั่นย่อมหมายถึงอนาคตทางการเมืองของนายเศรษฐาด้วยนะครับว่าจะนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อไปได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ หากจะบอกว่าอนาคตของเศรษฐามันขึ้นอยู่กับการแถลงในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ ว่าผลเนี่ยจะออกมาอย่างไรแล้วก็อย่าแปลกใจนะครับที่เศรษฐาต้องหาเสียงสนับสนุนจากหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลด้วยการนัดรับประทานอาหารเย็นกันเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนก่อนที่จะมีการแถลงผลงาน 60 วันของรัฐบาลทางหนึ่ง ก็เหมือนกับเป็นการเร่งอวดผลงานแต่อีกทางหนึ่งมันก็เหมือนกับว่ามีอะไรก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อนหรือเปล่าล่ะครับ